ลิเกก่อน เดี๋ยวไปติดต่อคิวลิเกก่อน สวัสดี สามพัน คนดูค่ะใครได้นะคะสามารถร่วมทำบุญได้เลยนะคะหนูทำเป็นโรงทานเก้าบาทนะคะเข้าบัญชีบริษัทเลยเนาะเพราะหนูตัดยอดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะหนูตัดยอดเรียบร้อยแล้วเงินที่เข้าหลังจากสามโมงสี่สิบห้านาทีจะเป็นเงินที่เอาไปทำบุญทั้งหมดเลยนะคะใครได้ดีใจด้วยนะแม่นะตามกำลังบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทเก้าบาทใครได้ใครได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยนะจ๊ะ เลขธูปนะจ๊ะเมื่อคืนคนดูเท่าไหร่นะป้า เมื่อคืนเกือบห้าพันคนเนาะเมื่อคืนคนดูเกือบห้าพันคนนะคะ เลขธูปนะจ๊ะ ลงในกลุ่มทุกกลุ่มเลยค่ะ ลงในกลุ่มทุกกลุ่มเลย ใครได้ดีใจด้วยนะคะใครได้ดีใจด้วยเด้อ
โอ้โห ป้าฟิล์ม
นะ
ป้าฟิล์มกระดูกงูหักเลยอะ
นะ
กระดูกงูหักอะ
อุ้ยแม่ปู่
หนังกระดูกงู
อูเกือบแตกสามตัวแต่หนูว่าเล่นห้าหนูว่าเล่นแต่ห้านะหนูเล่นวิ่งอย่างเดียวหนูไม่ได้เล่นเจาะเลยไม่ได้เล่นเจาะไม่ได้อะไรใดๆเลยแต่ห้าแม่งกระโดดไปอยู่ข้างหน้าเลยมันออกอะไรเก้าศูนย์ห้าใช่ปะเก้าศูนย์ห้าแปดหกเจ็ด หนูก็เล่นแต่ห้าเหมือนกันแม่ เพราะว่าหนูว่าเล่นหนูว่าเล่นไม่ค่อยได้นะคะหนูฝากเขาวิ่งหนูฝากเขาวิ่ง
กบมันไม่เลือด และแล้ว
วิ อยากกรี๊ดอ่ะ มาแล้วมิจฉาชีพ ดีใจด้วยนะใครได้ดีใจด้วยนะคะใครได้ดีใจด้วยนะเลขธูปนะคะ หนูมาจุด ขอที่วังปู่เมื่อคืนนะคะเมื่อคืนไลฟ์คนดูประมาณเกือบห้าพันคน เมื่อคืนไลฟ์คนดูเกือบห้าพัน ใช่เกือบแตกสามตัวน่ะแม่ ถ้ามาสามตัวนี่โอ้โห เพจแตกอีหลีค่ะ
กลางปาก
ป้านัน ป้านันพิมพ์บัญชีร่วมบุญแล้วร่วมบุญแล้วก็โพส สวัสดีค่ะ
ลำมาเลยลำมาทั้งบ้านเลย
เมื่อคืนน่ะแสดงว่า
เสียงลำโพง
ที่เราโดนอ่ะ
จริง
เมื่อคืนที่เราโดนกันไง
ใช่คนลุกอ่ะ เออเสียงลำโพง อุ้ย
นั่นแหละ
ขนลุกอีกแล้วดู
แสดงว่าแกแสดงว่าปู่กลับมานี่ออกขนาดออกพรรษานะเนี่ย
เฮ้ยใครอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้เข้าพรรษาไม่ใช่เหรอ
เข้าอยู่เข้า
เข้าอยู่ใช่ปะนี่ขนาดเข้าพรรษาจริงๆปู่ไม่อยู่นะแต่เมื่อคืนอ่ะ
ก็เมื่อคืนอยู่ๆอุ้ยดูขนลุก
หนูจะเล่าแบบนี้เมื่อคืน
โอ้ย
เมื่อคืน
ไอ้ไอ้นั้นถูกไหม
เออสองแปดไม่ใช่เลขหนูแม่สองแปดไม่ใช่เลขหนูนะ
สกายอ่ะ
เลขหนูคือสี่หกเจ็ดนะคะ
สกายอ่ะ
สี่เจ็ดหกนะคะสี่เจ็ดหกคือเลขหนู
สกายเดี๋ยวมาสกายขึ้นข้างบนสกายไม่แอบอยู่ไหนอ่ะ
กายนอน
สกายหลับครับลูกน้องหลับครับ
กายนอนอยู่
ก็ป๊าฟิล์มแอบแกล้งอ่ะ
อุ้ย
บล็อกมิจฉาชีพไปหน่อยนะ เมื่อคืนนี้จะเล่าให้ฟังเมื่อคืนนั้นนั่งกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็หนูว่าก็เปิดเพลงปู่เปิดเพลงปู่
กูบอกแล้ว
ป้านันกี่เพลง
พี่กัส
เพลงเพลงเดียวจะเพลงเดียวก่อนเนาะยังไม่ได้เปิดเพลงสองใช่ปะ
ใช่ใช่
เปิดเพลงปู่เพลงเพลงที่เราให้พี่ต้นรักแต่งให้อ่ะ
ดูโรงเรียนใหม่แล้ว
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บ
บอกเลยว่าโคตรหรู
ก็รู้
มันมันมีไลฟ์สดแป๊บเดียวครับขอขอ
ผมบอกพี่กัส
อ๋อโอเคได้ครับแต่มามีขออนุญาตไลฟ์สดแป๊บหนึ่งได้ไหมครับนั่งเล่นกับป๊าป๊าก่อนนะครับมามีขออนุญาตครับ แล้วทีนี้หนูนั่งกันอยู่มีเอ่อฝั่งขวาเป็นป้าน้ำนั่งคนเดียวป้านางนั่งอยู่ข้างหลังและลำโพงอยู่หลังป้าน้ำแล้วฝั่งนี้จะเป็นป้านันป้านุ้ยแล้วก็ไอเวเสร็จปุ๊บ ลำโพงอ่ะหนูเปิดอ่ะหนูไม่รู้หนูเปิดดังจนแกรำคาญหรือเปล่านะแกเบาเสียงลำโพงวืบลงเงี้ยแล้วคุณหนูหัดยอดแล้วเรียบร้อย ทำลงทานวันนี้ค่ะยังไม่ได้บอกยังบอกเวลาแน่นอนไม่ได้เดี๋ยวแจ้งหน้าเพจอีกทีนึงนะแม่นะเพราะว่ายังไม่ได้ไปซื้อของ ยังไม่ได้ไปซื้อของเข้าสองตัวจ้ะแม่จ๋าเข้าสองตัวจ้ะ ไม่ได้เข้าไม่ได้เอ่อตัวตัวฟันไม่ได้เข้านะคะ
เล่นกาย กายอ่ะ
ก็เมื่อคืนหนูรำด้วย
ร่วมบุญบัญชีที่ปักหมุดได้เลยค่ะสวัสดีป๊อกแป๊กค่ะร่วมบุญบัญชีที่ปักหมุดได้เลยนะจ๊ะแม่จ๋าร่วมบุญบัญชีที่ปักหมุดได้เลยหูย แสดงว่าอืม ยอม
คืนหนูรำด้วยใช่ไหม
เมื่อคืนหนูไม่ได้รำหนูว่าซ้อมเพราะหนูจำหนูหนูจำท่าไม่ได้หนูก็เลยหนูก็เลย แบบย้อนว่าจะจำได้แค่ไหนหนูลืมท่าหนูก็เลยลองรำดูทีเนี้ย หนูก็แต่รำเพลงเก่าเพราะหนูที่หนูรำหนูรำเพลงของพี่ลิต้าไงเพลงของพี่โตรักใช่ป่ะแต่ว่าไม่ได้รำเพลงตัวเอง เมื่อคืนอะ เมื่อคืนเนี่ยนี่จริงเนาะขนลุกจริงนะตอนลำโพงเบาอะ แล้วเปิดยังไงก็เปิดไม่ขึ้นเปิดเปิดปุ๊บก็ไม่ยอมขึ้นจนแบบอีกรอบนึงอะจะบอกปู่หนูวิ่งไม่ได้นะหนูท้องอยู่หนูวิ่งไม่ได้หนูพูดอย่างนี้เลยแม่ไปย้อนดูคนตัดลง ติ๊กต็อก ก็มีที่หนูพูดอะหนูนั่งอยู่หนูยกมือไหว้อย่างเงี้ยแม่หนูนั่งอยู่บนเก้าอี้หนูบอกปู่หนูวิ่งไม่ได้นะ ณัฐยาถ้ามึงไม่ได้อยู่ในกลุ่มเงียบปากเมื่อคืนไลฟ์สด ห้าพัน คนดู เลขทูปสี่เจ็ดหกณัฐยาถ้าอยู่ในรูแตดก็เงียบปากก่อน หนึ่งพันสี่ร้อย คนดู เมื่อคืนเลขทูปใครเห็นบ้างคะเลขทูปเลขอะไรจุดทูปแท่งเดียวค่ะ จุดทูปแท่งเดียวค่ะ ณัฐยาไม่ได้ดูแต่เลขณัฐยาก็หุบปาก ก็บอกอยู่ว่าฟันห้าแต่ห้าไม่มาแต่เลขทูบเนี่ยเลขทูบได้สี่เจ็ดหก เลขทูบสี่เจ็ดหกคนดูเกือบห้าพันในกลุ่มอ่ะได้ทุกกลุ่ม ในกลุ่มอ่ะคนเป็นหมื่นได้ทุกกลุ่ม นัทยาไม่มาดูอ่ะณัฐยาก็เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ดีดณัฐยารู้จักเป้าดีดอ่ะ อย่าทำบาปเยอะไม่ค่อยทำบุญไม่ค่อยเห็นเวลานั้นน่ะเป็นเงี้ยแหละ
อยากไปหา แม่ครับอยากไปหาแม่
ข้างมีคนเลขถูก
ครับมาสิครับลูกมาได้ครับ
เอานี่ออก เอานั่นออก
มาลูกมา ลูกไม่ชอบลูกคำหยาบลูกคำหยาบไม่ได้นะลูกอยู่ครับลูกเชิญนั่งครับ สวัสดีครับด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้
ใครไม่ได้ขอเสียใจด้วยนะคะเนาะ
ตัวใหญ่คืออะไร
เสียใจด้วย เดี๋ยววันนี้ทำบุญนะครับ ด่าไม่ได้หรือเด็กคอ <laughs> เห็นกันใช่ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ ลูกอยู่ พูดคำหยาบไม่ได้นะคะ ฝากตอบเม้นที่เขาว่าด้วยนะคะ เพราะว่า ลูกชายอยู่ แม่ไม่สามารถพูดได้
แต่พันทำอะไร
บอกไอ้ใหม่ไปบวชให้ตาไข่เดี๋ยวนี้ ทูบมีขายค่ะทูบมีขายนะคะทูบมีขายจ้ะแม่ หนูกลัวลูก
แม่ครับ
ครับลูกเอาอะไรครับ
ทำไมตรงนั้นให้ให้ ให้เด็กๆขี่กันกล้วยอะคะ ช้างกันกล้วย
เด็กขี่ตรงไหนนะลูก
อยู่ตรงนี้อยู่ตรง
เอาแล้วเด็กฉี่ เด็กขี่กันไอ้ช่างไงขี่กันกล้วย ช่างกัน
หนูเห็นตอนไหนลูกว่าเด็กขี่
คิวเห็นตอนที่กำลังอยู่บนรถตุ๊กอะ
วิ่ง
อ่า
วิ่ง
มันยังไม่มีเด็กมาเลยนะลูก
ป้าไปเข้าห้องน้ำไป
หนูเห็นเหรอ
เห็นเห็นเห็น
จริงเหรอ เด็กขี่ก้านกล้วยอยู่เหรอ
ไม่ตอนขับรถมาพูดแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ว่าไอ้เด็กขี่การ
เออหนูคิดว่าหนูคิดว่าเขาเห็นช้างแล้วเขาพูดแต่ว่าตอนมาปุ๊บอะจะกี้ตอนที่ขับรถเข้ามาเลยอะสาบานเลยนะสาบานต่อหน้าปู่สกิลพูดจริงว่า
การกล้วยอ่ะ
แม่ครับเด็กขี่ก้านกล้วยอยู่หนูก็เลยว่าเอานึกนึกว่าเขาเห็นช้างรูปปั้นช้างแล้วก็พูดแต่เนี่ย
ผู้หญิงผู้ชายลูก
เด็กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายไหม
ครับ
ครับขอบคุณนะลูก
ขนลุกแล้ว
จะวิ่งเพื่ออะไรอะคะ
จะนั่งทำไมอะคะ
นั่งต่อไปเถอะค่ะดูลูกก่อนค่ะ
เอาจริง เอาจริงใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะเอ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 เดเน่ว่าอะไรจริงๆอะไรนะ
ขนลุก เอาจริงใช่ไหมพี่กิว
พี่เอาการ
พี่โอกาส แต่งเท้าก่อนครับ โอกาสไม่ได้เรียก
ครับ
เอเอ
เดินไปขึ้นตรงลุงหนึ่ง
ถ้าขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนู้นหนึ่ง
เออ
ขึ้นตรงนู้นหนึ่งได้นะนู่นเด็กขึ้นไปได้พี่ตาอุ้มพี่เนินลุงเริ่ม
เอาละเด็กขี่ก้านกล้วยมาแล้ว
อุ้มสกิล
เดี๋ยวงวดหน้ารบกวนมากันทุกคนนะคะตอนจุดธูปเนาะแบบหลงเหลงหกคนเมื่อคืนไม่เอานะ
พี่กิวทางนี้ลูก นี่นี่กิวนี่ให้
สกิลทางนี้ครับลูกทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงอุ้มครับเดี๋ยวป้าป้าอุ้มครับลูก
ลุงหนึ่งอุ้มลูก ไปให้น่ะเล่นกับพี่กัสตรงนั้นไป
ไปเลยครับไปหาพี่กัสเลยครับลูก
โอ้เดินดีๆลูกเดินดีๆครับ
ลูกเดินดีๆนะครับ
เดินเข้ามาถึงก็บอกอุ้ยมัน
กูให้มึงก็บอกว่ากูไม่ได้ให้กูไลฟ์สดห้าพันคนในอีหลอกทองแล้วก็บอกว่าไม่เห็นอีช่องตีนถึงเวลาตอนกูให้ไม่มาดูกูให้แค่เลขในกลุ่มหางหนึ่งก็หน้าไลฟ์สดกูจุดธูปแล้วก็บอกว่าไม่เห็นอีหนอแตก ลูกกูไม่อยู่แล้วกูด่าได้